โรงเรียนบึงพะไล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา เป็นโรงเรียนประจำตำบล ตั้งอยู่ที่ตำบลบึงพะไล อำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันทำการเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ภายใต้การบริหารงานของนายอดุลจันลา ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายปวลิตบุปผามาลา รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบึงพะไล บริหารจัดการโดยใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ตามรูปแบบ เอส พี ดี ซี เอ ทู ไฟว์ จี Model มารวมเข้ากับการกำหนดมาตรฐานการทำงานในแต่ละมิติตามขอบข่ายการบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อนำไปสู่ความเป็นเลิศ และพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามเป้าหมายของสถานศึกษาโดยศึกษาและวิเคราะห์ปัจจัยที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาร่วมกับทุกภาคส่วน เพื่อกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายในการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับผลการจัดการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีวิสัยทัศน์มุ่งมั่นในการบริหารจัดการการศึกษา มุ่งประโยชน์แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชนเป็นสำคัญ ได้กำกับติดตามประเมินผล นิเทศและสรุปผลการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้การบริหารจัดการคุณภาพการศึกษามีประสิทธิภาพ บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดและโรงเรียนยังได้นำกระบวนการขับเคลื่อนแบบองค์รวม ซี ไอ พี พี Model ใช้ในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนให้มีคุณภาพตามเป้าหมายของสถานศึกษา และมีศักยภาพสู่ความเป็นเลิศ มีหลักสูตรที่สามารถตอบสนองความต้องการ ความถนัด ความสนใจของผู้เรียนได้อย่างเต็มตามศักยภาพ นอกจากนี้ยังได้ส่งเสริมให้ครูมีความรู้ความสามารถในการสอน โดยการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญตามศักยภาพของผู้เรียน ใช้สื่อและเทคโนโลยีที่เหมาะสม จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่เน้นพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน มีการบูรณาการระหว่างกลุ่มสาระการเรียนรู้ เช่น กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมโครงงานคุณธรรม ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้โดยการคิดปฏิบัติจริง มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการนำชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ และนำผู้เรียนศึกษาแหล่งเรียนรู้ในชุมชน มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ระบบเทคโนโลยี ห้องสืบค้นข้อมูลด้วยคอมพิวเตอร์ มีหนังสือเรียน หนังสือเสริมทักษะ สื่อ วัสดุอุปกรณ์เพียงพอ จัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนให้มีความสะอาด มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณภาพเป็นไปตามมาตรฐานตัวชี้วัดของหลักสูตร มีความประพฤติดี ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของโรงเรียน เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีความภาคภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย มีสุขภาวะทางร่างกายที่ดี มีวิธีรักษาสุขภาพของตนเองให้แข็งแรง และสุขภาพจิตให้ดีอยู่เสมอ มีจิตสาธารณะ ยอมรับความแตกต่าง ความหลากหลาย สามารถดำรงตนร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ความสำเร็จด้านกระบวนการบริหารและการจัดการสถานศึกษา หนึ่ง โล่เกียรติยศรางวัลต้นแบบสถานศึกษานำร่องเครือข่ายอารยเกษตรลุ่มน้ำชีตอนบน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านการบริหารจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามศาสตร์พระราชา โครงการอารยเกษตร สืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง รางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ และดำเนินการจนเป็นวัฒนธรรมการทำงาน ส่งผลให้การจัดการศึกษาของสถานศึกษามีผลสัมฤทธิ์ยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่อง รางวัลชนะเลิศ โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ สิบเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โล่เกียรติยศผู้บริหารต้นแบบสถานศึกษานำร่องเครือข่ายอารยเกษตรลุ่มน้ำชีตอนบน ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ความสำเร็จด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โล่เกียรติยศรางวัลครูผู้สอนต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก สถานศึกษานำร่องเครือข่ายอารยเกษตร ลุ่มน้ำชีตอนบน ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โล่เกียรติยศรางวัลประกายเพชร ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลครูที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรม เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ สิบเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกียรติบัตรครูผู้สอนนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับชาติ ทั้งนี้ โรงเรียนบึงพะไลยังได้วางแผนสำหรับแนวทางพัฒนาคุณภาพในอนาคตเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน คือ จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมพัฒนาให้นักเรียนมีความสามารถในการคิดคำนวณอย่างเป็นระบบ และการใช้ภาษาต่างประเทศได้อย่างเหมาะสมตามระดับชั้น ส่งเสริมพัฒนานักเรียนให้มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม การเข้าร่วมประกวดแข่งขันทักษะทางวิชาการกับหน่วยงานต่างๆ จัดกิจกรรมส่งเสริมเพื่อพัฒนาให้นักเรียนมีความก้าวหน้าในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน พัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถด้านวิชาการ วิชาชีพ การทำงานแบบมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีม โดยการนำวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ และรูปแบบ เอส พี ดี ซี เอ ทู ไฟว์ จี Model มาขยายผลให้มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูเข้าร่วมประกวดผลงานทางวิชาการทั้งในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ เพื่อให้ครูมีความกระตือรือร้นในการทำงานและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรมีการพัฒนาทางวิชาชีพ การขอมีหรือขอเลื่อนวิทยฐานะในระดับต่างๆ ส่งเสริมให้ครูใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ส่งผลให้เกิดนวัตกรรมด้านการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ